สวัสดีครับช่วงช่องอ้วนมารีสตอรี่นะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องอ้วนมารีสตอรี่นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับมาพบกับตลาดค้าพริกสดนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับก็จะมีพริกขี้หนูแดงนะครับ พริกขี้หนูแดงพริกเขียวนะครับเขียวเด็ดก้านเขียวเด็ดเขียวก้านนะครับพริกสวน นี่สวนหอมนะครับ เชียงใหม่ สวนหอมนะครับ พริกป๊อปพริก กะเหรี่ยงพริก ยอดสนหรือว่าจะเป็น มีมากมายหลายอย่างนะครับ สวนหอมครับเด็ดแล้วนะครับ ร้อยเดียวสวนหอมร้อยสี่สิบบาท นี่จะเป็นพริกแดงก้านนะครับสองร้อยยี่สิบบาท พริกเขียวร้อยหกสิบบาท สามสิบห้าบาทสี่สิบสี่สิบห้ายี่สิบห้านะครับมีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับ ร้านค้าพริกสด ตลาดไทนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมนะครับวันนี้จะเป็น มะเขือพวงนะครับอร่อยมากนะครับมะเขือพวง เขือพวง แกงเขียวหวานครับมะเขือพวงนะครับเขียวหวานไก่เขียวหวานหมูเขียวหวานเนื้อนะครับ นี่เป็นเสือสวนหอมนะครับ เก้าสิบบาทสวนหอมเชียงใหม่นะครับ นี่เขียวก้านนะครับเขียวเด็ด สี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบห้าสิบห้าพริกถูกมากนะครับตอนนี้ราคาพริกสด อัปเดตราคาพริกสดนะครับ พริกสวนหอมนะครับ แดงเด็ดเขียวเด็ดเขียวก้านแดงก้านนะครับ พริกเหลืองพริกหยวกพริกยำ สดแดงนะครับ ชี้ฟ้า ครับเป็นเขียวก้าน สามสิบห้าบาทครับวันนี้ครับถูกมากมายนะครับ ถูกด้วยสวยด้วยครับแม่ค้าคนสวยนะครับวันนี้ หญิงฟ้าครับร้านเฮียนกนะครับร้านเอ่อร้านเฮียกบนะครับเจนก ตลาดไทครับยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เป็น แดงก้านนะครับ สวยมากมาย ถูกด้วยสวยด้วยนะครับสวยด้วยถูกด้วยหกสิบบาทครับแดงเด็ด เขียวเด็ดห้าสิบบาทนะครับ มีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับราคาบอกไว้ชัดเจนนะครับร้านเฮียกบ สองพันสี่ร้อย นะครับรับซื้อและจำหน่ายพริกสดทุกชนิดนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับแม่ค้าคนสวยของเรานะครับ ไว้คอยบริการเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นสดแดงนะครับ อันนี้จะเป็นพริกยำนะครับพริกยำพริกหนุ่ม สวยมากเลยนะครับห้าสิบบาทสี่สิบบาท มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับ ป้ายก็สวยนะคนขายก็สวย แม่ค้าก็สวยพริกก็สวย สวยทุกอย่างเลยนะครับ สวยหมด ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราครับนี่เป็นพริกเหลืองครับหกสิบบาทพริกยำสามสิบห้าบาทนะครับ มีป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับอันนี้ร้านน้องน้อยนะครับ น้องน้อยตะวันนะครับ โอ้แดงก้านสี่สิบบาทครับวันนี้ราคา ดูราคาแล้วไม่ต้องตกใจนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ นี่ดูพริกกะเหรี่ยงนะครับพริกกะเหรี่ยงพริกป๊อปครับหกสิบบาท อร่อยมากนะครับพริกป๊อปพริกกะเหรี่ยง มีทุกอย่างนะครับ มีครบนะครับนี้สวนร้อยเดียวครับสวนหอมร้อยเดียวนะครับ อร่อยมาก แม่ค้าก็สวยนะครับพริกก็สวยคนขายก็สวยนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ ร้านค้าพริกสดนะครับ ตลาดไทนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นร้านเฮียปองนะครับ สมปองดวงใจนะครับจำหน่ายขายพริกสดนะครับ มีมากมายนะครับ หลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นพริกเขียวสดนะครับ แดงสดเขียวก้านแดงก้านนะครับ อืมบรรยากาศนะครับ ร้านค้าพริกนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดไทนะครับ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีขายพริกทุกชนิดนะครับอันนี้เป็นพริกป๊อปนะครับพริกป๊อปพริกกะเหรี่ยงนะครับสีขาวๆเนี่ย อร่อยมากนะครับรสชาติอร่อยมาก นี่ดูสวนนะหกสิบบาทครับผมนี่สวนเขียวก้านแดงก้านครับมีมากมายหลายร้านนะครับ ร้านเฮียปองนะครับ สมปองดวงใจนะครับ ตลาดไทยินดีต้อนรับนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้เพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันครับกราบขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ